ชิมเบิง แซ่บหลายแซ่บแซ่บ ส้มตำ
จับตั้งฮะตรงหนังมันจะได้กรอบๆ
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้เมนูครูตั๊กนะคะ หมูสามชั้นทอดงาขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หมูสามชั้นของครูตั๊กนะคะครูตั๊กก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ 3-4 น้ำแล้วล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ เกลือนะคะ แบบ หมูสามชั้นนี่ค่ะ นี่นะคะ หมูสามชั้นนะคะ นี่โอเคเรามาดูกันนะคะ ตักล้างเรียบร้อยเครื่องปรุงที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ3เกลือนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็งานี่ค่ะงาขาวนะคะงาขาวเนี่ยคุณตั๊กก็จะไปคั่วก่อนเพื่อที่ให้มันหอมนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีเกลือน้ำตาล แล้วก็น้ำปลา น้ำมันหอยนะคะซีอิ๊วขาวตามด้วย อันนี้ก็คือ ไอ้น้ำมันงาค่ะที่จะ ชูรสนะมันจะหอมเหมือนแบบทานแบบ นั้นนะคะเป็นคนจีนนะคะงาขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำนะคะก่อนอื่นคุณตั๊กขอหั่นหมูก่อนค่ะหั่นหมูเพื่อที่จะไปทอดนะคะ หั่นคุณตั๊กจะหั่นแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดนะคะเราก็จะตัดหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ไว้เลยนะคะเวลาหั่นมันจะได้สบายแล้วก็ง่ายต่อการที่จะทอดนะคะนี่ค่ะหั่นพอดีคำนะคะเนี่ยแล้วมันก็จะได้เข้าเนื้อด้วยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงนะคะก็จะมีนะคะ3เกลอนะคะ3เกลอก็มีรากผักชีพริกไทยกระเทียมนะคะตามด้วยงาขาวนะคะงาขาวนี่คุณตั๊กก็จะไปคั่วก่อนนะคะค่อยจะไปหมักหมูนะคะแล้วก็มีแป้งทอดกรอบนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะน้ำเย็นจัดแล้วก็มี น้ำตาลทรายเกลือน้ำปลาน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวตามด้วยงาน้ำมันงานะคะน้ำมันงาจะเพิ่มชูรสให้อร่อยก่อนอื่นคุณตั๊กจะโขลก3เกลอก่อนนะคะ3เกลอก็มีรากผักชีแล้วก็กระเทียมพริกไทยนะคะ คุณตั๊กก็จะโขลกก่อนนะคะ โขลกกระเทียมพริกไทย เทียมค่ะ กระเทียมใส่เยอะหน่อย เพราะอาจารย์ชอบโดโด้ก็ชอบ ก็ละเอียดประมาณนี้นะคะคุณตั๊กก็จะได้ไปคั่วงาแล้วค่ะ คุณตั๊กก็จะคั่วงานะคะ หรือใครจะไม่คั่วก็ได้นะคะ เพราะว่าไอ้ครูตั๊กคั่วเนี่ยเพราะจะทำให้งามันหอมเวลาใส่นะคะ เคล็ดลับของครูตั๊กนะคะ ก็จะคั่วงาหน่อยค่ะ ใส่สอง ไฟก็ อ่อนๆหน่อยนะคะคั่วงา เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก มันก็จะหอมแล้วเห็นไหมเนี่ยกลิ่นมันหอมคั่วนะคะ งาครูตั๊กก็สุกเรียบร้อยนะคะ เหลือง เอาแค่เหลืองพอนะคะ มันก็หอมกลิ่นมันจะออกนะคะ หอมว่า อย่าให้มัน ไหม้แบบเป็นสีดำนะคะ เอาแค่เหลืองพอนะคะเนี่ยค่ะครูตั๊กก็ คั่วให้มันหอมกลิ่นมันออกเลยค่ะ หอมหอม ครูตั๊กก็เริ่มปรุงหมูเลยนะคะ ก็จะใส่3เกลอนะคะก่อนเลย เนี่ยใส่3เกลอนะคะ ตามด้วย น้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ 3ช้อน น้ำมันหอย น้ำมันหอย1ช้อน ซีอิ๊วขาว ช้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนนะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวทอดไปแล้วกลัวว่าหมูจะดำค่ะ ใส่นิดนึง ตามด้วยงาค่ะ งาขาวนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ งาคุณตั๊กใส่2ช้อน มันจะหอมนะคะ ใส่2ช้อนครึ่งนะคะ นี่มันจะหอม ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ2ช้อน แล้วคุณตั๊กก็จะใช้มือนะคะ ใช้มือคลุกนะวันนี้ค่ะ หมักหมูนะคะ ครูตั๊กจะหมักหมูไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ หรือใครจะเอาครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่ครูตั๊กจะเอาแค่ 15 นาทีนะคะ ครูตั๊กขอใส่เกลือเพิ่มนิดนึง แล้วก็ น้ำมันงาสุดท้ายนะคะ น้ำมันงาสุดท้ายนะคะ สุดท้ายเลยน้ำมันงา หอมมากเลย หอมน้ำมันงาด้วย น่าทาน ทอดให้มันกรอบๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ
จะกินกับอะไรอ่ะ
กินกับส้มตำนะคะ
ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้ ครูตั๊กจะทานส้มตำวันนี้
แล้วพี่โดโด้จะกินอะไร
วันนี้พี่โดโด้ก็กินข้าวเหนียวกับหมูเนี่ย หมูสามชั้นทอดงานี่แหละค่ะ
โอ
แล้วครู้ตั๊กก็จะกินส้มตำนะคะ ก็จะอร่อย นี่ค่ะ เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ครูตั๊กจะไปหมักไปแช่ตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว หมูครูตั๊กก็แช่ได้ประมาณ 20 นาทีเลยนะคะเนี่ยค่ะครูตั๊กก็จะเอามาทอดนะคะ กระทะก็ตั้งให้ร้อนนะคะ เคล็ดลับครูตั๊กก็จะไม่ให้หมูมันกระเด็นก็จะใส่แป้งนะคะ แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ 2 ช้อนครึ่งนะคะ ใส่ตอนน้ำมันร้อนๆนะคะ พอน้ำมันร้อนครูตั๊กก็จะ ทอดเลยค่ะ เก็บไว้ เวลาทอดนะคะ ไฟตอนแรกไฟแรง ตอนนี้ก็จะไฟปานกลางนะคะ รอให้หมูมันเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับ นะ มันก็จะไม่ติดกระทะนะ อันนี้ใหญ่มันใหญ่เกินนะ
จับตั้งฮะตรงหนังมันจะได้กรอบๆ
เดี๋ยวนิดนึง เป็นไง
อืม
อร่อยไหม
โอ้อร่อยไหม เดี๋ยวกินกับอะไร
แล้วก็
อืม
โอเค
คนชิมคนแรก
คนชิมคนแรกโอ้โหชอบไหม
ใช้ได้ไหมพระเจ้า
โอเคครับ
พระเจ้าอะไร ไม่เอาละไม่พระเจ้าละไปละ
จะหั่นเป็นพอดีคำนะคะ
ที่บั้งไว้แล้วเนาะ
ที่บั้งไว้แล้วนะคะเห็นไหม
อืม
ผักชีลาว จะไปกินกับต้มสี่เม็ด <coughs> คุณตั๊กก็จะตำส้มตำนะคะนี่พริกที่ถนอมไว้นะคะสด สวยมากค่ะไม่มีเน่าสักเม็ดหนึ่งเลย น้ำมะขาม ที่ทำน้ำขวดที่2เลยนะคะเนี่ยขวดแรกหมดไปแล้วค่ะขวดที่2นะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกให้เยอะ
เดือนแล้วนะ ใช่ไหมใช้มาเดือนแล้ว
ค่ะ ปลาร้า
ปลาร้าพาสเจอร์ไลซ์
แล้วก็ <coughs> น้ำตาล
น้ำตาลที่ไปซื้อที่ไหนนะดูโลโก้สิคุณหันดูโลโก้ ที่เราไปซื้อมา
ก็ ที่นี่ค่ะ ไอ้
ร้านเจ๊ลำดวน
ร้านเจ๊ลำดวน
ไม่ได้ค่าโฆษณานะเจ๊ลำดวนไปงวดหน้าต้อง ลดแลกแจกแถมหน่อยนะ
น้ำปลา
ใช้ของดีมันก็จะอร่อยครับ
ปูแล้วครูตั๊กลวกปูให้สุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะปูของครูตั๊กค่ะ ลวกเสร็จเรียบร้อย
กระดองไม่เอาเหรอ
ไม่เอาค่ะ เราทำน้ำส้มตำก่อน ต้องอร่อยเพราะอะไรป่ะน้ำมะขามเปียก ใส่มะนาวนิดเดียวพอ มะนาวใส่สุดท้าย
อร่อยเพราะครกเป็นครกเสกไม่ใช่เหรอ ครกตรงนี้ทำอะไรก็อร่อยเพราะเสกมาเนี่ยปิดทองปิดอะไรมาเรียบร้อย นี่ครกนี้ต้องจดบันทึกไว้นะเพราะว่า มันมาพร้อมกับการเริ่มทำคลิปของเรานะครกอันเนี้ย ครกอันนี้มาพร้อมกับการเปิดช่องโดโด้พาเที่ยวนะฮะ
ครกอันที่ตำส้มตำก็ไว้ในรถ
เอาไว้ในรถ
ไม่ได้เอากลับมาเลย
อันนี้แหละแซบ ปิดทอง อันนู้นก่อนเอามาเดี๋ยวต้องเอาไปปิดทองก่อน ครกส้มตำใช่ไหม
พอแล้วค่ะ
เรียบร้อย
ตักไม่ชิมนะคะมันอร่อยแล้วค่ะ
มืออาชีพอะ ตำเป็นอาชีพ
เด
สาวอะไรนี่
สาวอุดร
อำเภอ
กลุ่มภาวะปี
นับจากนี้ว่าวอีสานนะ เพราะเราจะกินอาหารอีสาน ข้าวเหนียวก็พร้อมส้มตำก็มาปลาร้าก็ใส่
แซ่บหลาย มะละกอมันกรอบมันไอ้นั่นมันสด
ตำส้มตำเป็นกี่ขวบเนี่ย
ตั้งแต่ป.4 แซ่บหลาย
ไม่ตำเป็นช้าจังเลย
อ้าว
คนอีสานเขา
อุ่น
ขวบหนึ่งเขาตำกันแล้วส้มตำอ่ะ ขวบสองขวบเขาตำกันแล้ว เอาอะไรเมื่อกี้ส่งเสียงเอาคืออะไร
ทำอะไรก็เป็นนั่นคือเธอ ไหนลองชิมดิ ชิมมือ แซ่บหลายแซ่บแซ่บ ส้มตำนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วส้มตำ ปูปลาร้าแล้วก็ ไอหมูสาม ชั้นทอดงาขาวผักชีลาว
จิ้ม
น้ำพริกไอ้น้ำจิ้มแจ่วข้าวเหนียวแซ่บหลาย
จิ้มแจ่วครูตั๊กก็ทำเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ขอดูใกล้ๆหน่อย หอมแล้วครับ มื้อเย็นของวันนี้ฮะ ผักสด ลูกอะไรลูกกลมๆอะไรนี่ครูตั๊กเขาอยากทานเรียกไม่ถูกเหมือนกันฮะ แล้วก็ ตำปูปลาร้า สาวอุดร นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะสามชั้นทอด งา แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว ก็หิวยัง หิวแล้วอ้าวเดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บ แม่ไปเอาข้าวเหนียวก่อน เดี๋ยวจะลองชิม
นิดเดียวพอ
ไม่พอมันเผ็ดนะโอ้ระวัง นี่ครับ สามชั้นทอดงา
นี่ขออนุญาตกินมือข้าวเหนียวไม่กิน
จิ้มนะจิ้มอย่างนี้
ก็กิน
นึกถึงบรรยากาศ อาหารเกาหลีฮะ ข้าวเหนียวมาส่ง ครูตั๊กสั่งข้าวเหนียวมาฮะ เสียงพัดลมนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศร้อน ส้มตำอร่อย
ทานข้าวเหนียว ขอบคุณค่ะ โอเค
ครับ เนี่ย ลูกอะไร เมื่อกี้ก็ลืมอ่าน ซื้อในห้างเขาเขียนไว้ลืมอ่านว่าอะไร กรอบๆรสชาติคล้ายๆกิน รสชาติเหมือนกิน หัวไชเท้าอ่ะ กรอบฮะกรอบดี เสียงดังนะครูตั๊กติดไมค์เข้าไปในครัว
เอาข้าวเหนียวพี่โดร้อนๆเนี่ยแล้ว
ร้อน
ถ้าพี่โดอยากกินข้าวเหนียวร้อนๆแม่สั่งมาให้
กรอบตรงกรอบ
มีข้าวเหนียวร้อนๆลูก
ไหนร้อนๆโอ้ อร่อยร้อนๆข้าวเหนียวร้อน
สามชั้นทอดงาอร่อยมากค่ะ
สามชั้นทอดงา ไม่ชอบกินหมูฮะชอบกินไอ้ตรงที่มันเป็นงาเนี่ย ไม่จิ้มด้วย
ส้มตำแซ่บ
ข้าวเหนียวร้อนๆอะไรก็อร่อย ต้องกินมือนะ ที่แซ่บแมนบอ
ผมครับ บนถนน
โดดมันตักได้แค่นั้นนะลูก
บน
ไม่เอามาไป
โดกระตักใหญ่
มันจะได้มันแสบ
หมูมันชิ้นใหญ่ กินหมูอะกินไก่กรอบๆเนี่ย ข้าวเหนียวร้อนๆ
เนียน เปิดไอ
ผักชีลาวอร่อย
มีผักชีลาว แก้ม
พอดี
อร่อยไหม
เหมือน
อร่อยไหมมันช้าๆติดคอ
พอดี
อยากลองไหมฮะ ครูตั๊กเขาถามฮะคุณมันมีผักน่ะฉันเห็น มันมีอะไรนะลูกแดงๆครูตั๊กบอกลูกแดงๆอยากกิน หัวไชเท้า
มันกรอบ
รสชาติเหมือนหัวไชเท้าไหม
เรารสชาติเหมือนหัวไชเท้า
บน ลม บน บน
กินไปคุยไปฮะ เดี๋ยวเพื่อนทวง เวลาพูดเรื่องโรงเรียนโดโด้ต่อ
พอจบแล้วก็โดโด้ก็มาเรียนต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระราชการราชดำเนิน สาขาอะไรลูกการโรงแรมใช่ไหม
คือทางวิทยาลัยเนี่ยก็เลย พอเราจะต้องรับเด็กพิเศษใช่ไหมครับ ก็ เลยไปดำเนินการ ขออนุญาตเปิดรับ เด็กพิเศษ เราก็จะมีบุคลากรที่จบการศึกษาพิเศษ มาเป็นครูนะ ที่กลุ่มเด็กพิเศษไปเรียนเนี่ย เราจะเรียกว่า
บน
ห้องเรียนคู่ขนานนะครับ
ถนน ถนน
ว่าภาควิชาการศึกษาพิเศษเนี่ย
นะ
โดโด้เนี่ยจะเรียน
บน บน
หรือกลุ่มเด็กพิเศษเนี่ย
ข้าวเหนียวลูก
จะมีเนื้อวิชามากกว่าคนทั่วไป
ได้ไหม
ข้าวเหนียวนี่มันร้อนลูกอันนี้แบบนี้มันร้อน
นะ
ที่เราเรียกว่า ทักษะชีวิตครับ
บน
ตอนนี้ การเรียนร่วมเนี่ยใครจะได้ไปเรียนร่วมกับเพื่อนหรือใครจะไม่ได้เรียนร่วมเนี่ยอยู่ที่ศักยภาพแล้วก็การปรับพฤติกรรมของ
บนถนน
แต่ละคน
แต่ละคนด้วย บางคนที่ยังปรับพฤติกรรมเรียนร่วมกับคนอื่นยังไม่ดีนักก็ต้องปรับพฤติกรรมอยู่ก่อน แต่โดโด้เนี่ยก็เรียนร่วมได้เลยครับ แต่ว่า
หมายความว่าเด็กที่เรียนร่วมได้จะต้องมีพฤติกรรมที่ดีพฤติกรรมไม่ก้าวร้าวแล้วก็
อืม
มี IQ พอเรียนได้
บน
ก็ให้ไปเรียนร่วมกับเด็กปกตินะคะ
อิ่มเหรอ
เอ้า
อิ่มแล้วเหรอ
เอ้าบน
พี่ว่ากินน้ำ
บนบน
ตอนนี้ห้องเรียนคู่ขนานหมายถึงว่า
บนถน
เมื่อถึงวันไหนกลุ่มนี้จะไปเรียนร่วมกับเพื่อนๆ
น
แต่ว่า ทางโรงเรียน ก็จะทำความเข้าใจกับเพื่อนเด็กปกติที่อยู่ในห้องนะฮะว่า ก็ให้เด็กเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมในการที่จะอยู่ร่วมกับและให้ความช่วยเหลือกับ ผู้มีความต้องการพิเศษ เราก็จะบอกกับเขาว่าสัปดาห์หนึ่งนะจะมี2วันหรือจะมีวิชานั้นวิชานี้นะ
บัน
จะมีเพื่อน ที่เป็นเด็กพิเศษมาเรียนด้วยนะ เขาก็จะ จัดให้มีพี่เลี้ยง แต่ว่าเมื่อเด็กพวกนี้เข้าไปในห้องเนี่ยห้องนั้นจะมีครู2คนทันทีครับ ก็จะมีครูทั่วไปครูที่สอนปกติอ่ะ1คน
เป็น
กับครูที่พาเด็กพิเศษเนี่ยครูที่เรียนจบการศึกษาพิเศษเนี่ยมา
จำได้ไหม เป็น
ก็พาเด็กเข้ามาอยู่ในห้องนั้น นะเสร็จแล้วก็อาจจะ
เป็น
มีการเอากลับไป
มาไอ้ปะ
ติวเอากลับไป เสริม โดยวิธีการสอนของครู
ใช่ไหมปัด
ที่มีความเข้าใจเด็กกลับมาสอนที่ภาควิชาของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็
FC ถามว่าโดโดอ่านหนังสือออกไหมโดโดอ่านหนังสือเก่งค่ะ
เขียนก็ได้เนาะ
FC หมายความว่าโดโดเนี่ยเขามีเชาวน์ปัญญาเป็นเลิศทางด้านการเขียนการอ่าน เพราะคำยากๆที่เขาเรียนตั้งแต่สมัยป.1 นะคะโดโดอ่านหนังสือจบน่ะ6เล่มเลย
โดนไปนั่งเล่นเนาะเข้าประจำที่
โดโดอ่านหนังสือจบ6เล่มนะคะ
น้ำแก๊กฮวย
ครูตั๊กเป็นคนสอนเองค่ะสอน เพราะอยู่ที่โรงเรียนครูตั๊กก็มีเด็กพิเศษเรียนร่วมด้วยนะเด็กพิเศษมีเด็ก ออทิสติกเด็ก hyperactive เด็กสมาธิสั้นมีเยอะแยะนะสมัยนี้
ชิ้นใหญ่เกิน หาชิ้นเล็กๆ พอกินกินไปใกล้อิ่มแล้วชิ้นใหญ่ชักน่ากลัว
เด็กพิเศษเดี๋ยวนี้ค่อนข้างเยอะนะคะในเด็กแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีเด็กปะปนอยู่ประมาณ 2-3 คนอย่างนี้ค่ะ บางคนก็มีพฤติกรรมที่เรียบร้อยออทิสติกจะเรียบร้อยนะไม่ก้าวร้าวแต่บางคนมีพฤติกรรมทางด้านอารมณ์เราก็ต้องไปปรับพฤติกรรมทางด้านอารมณ์ด้วย
วันนี้ก็เล่า เรื่องตามที่ FC ถามมานะฮะ ชนส้มตำกัน เดี๋ยวคลิปต่อไป เพื่อนๆถาม ที่ผมค้างไว้ว่า เป็นลูกแม่ค้าข้าวแกงนะ แต่ไปได้ความรู้การทำกับข้าวของผมเนี่ยจากพ่อ เป็นยังไงเดี๋ยววันหลังค่อยมาคุยกันฮะ ส่วน ครูตั๊ก
ส่วนเรื่องโดโด้ครูตั๊กก็พยายามสอนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สอนให้เขาช่วยเหลือตัวเองเขาอาบน้ำเองได้แต่งตัวเองได้ ทำการบ้านเมื่อเขาเรียนหนังสืออยู่เขาจะมีความรับผิดชอบในการทำการบ้านอ่านหนังสือ คุณแม่ก็ทุ่มเทกับเขามันมาเยอะ ในการดูแลของเขานะคะ คือค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงเรื่องไปปรับพฤติกรรมไปเรียนพิเศษอะไรต่างๆนานากว่าจะมาเป็นโดโด้ทุกวันนี้ได้เนี่ยนะคุณแม่ก็ทุ่มให้เขาไปสุดตัวเหมือนกันเพราะว่าเรามีลูกคนเดียวก็พยายาม ที่จะฝึกฝนให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เมื่อเราไม่อยู่เราก็จะได้ มีความมั่นใจไม่เหนื่อยกับคนที่จะดูแลเขาต่อไปอย่างเงี้ยค่ะแต่โดโด้เนี่ยสามารถบอกความต้องการอะไรได้ เขาเป็นคนบอกเองว่าคุณแม่ หมูทอดเขาจะบอกอย่างเงี้ยค่ะหมูทอดอย่างนั้นแม่จัดให้หมูทอดหมูทอดข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพรุ่งนี้โดโด้จะทานอะไร ทานอะไรครับเมื่อเช้า โดโด้ทานอะไรครับ ทานอะไรครับพรุ่งนี้อ้าวจะทานข้าวเหนียวแล้วไง จะทานอะไรพรุ่งนี้เช้าอ่ะจะทานชอบอีกเหรอ ฮะ
ต้มกุ้ยไหม
ชอบเนี่ย
ถูกไหม
พออิ่มแล้วจะไม่มีบอกความต้องการเพราะยังไม่อิ่มจะบอก
ก็งั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวคุณตั๊กจะทานเผื่อ FC นะคะ
หมู
อันโนน
หมูสามชั้นทอดงาขาวค่ะ
ว้า
ก็
ส้มตำ ก็ ถ้าชอบเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับโดครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตั๊กทานเผื่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ FC ได้ชมการถนอมผักของครูตั๊กมาก็คอมเมนต์มาเยอะมากเลย ถ้ามีอันไหนมีประโยชน์สำหรับ FC ของช่องโดโด้พาเที่ยวครูตั๊กก็จะพยายามเอามาฝากนะคะ ในการ ดูแล้วก็ให้ FC ไปทำนะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับที่ ช่วงนี้นะคะ มันเหมาะมากเลยนะคะ นี่ครูตั๊กก็เก็บไว้เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะคะก็ยังสดอยู่ นานๆทีออกตลาดนะเราไม่ให้กล้าออกบ่อยๆ วันนี้ครูตั๊กก็ ฝาก FC ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ
จบยังสวัสดีทีสวัสดีครับโดสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายโดบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บาย
บ๊ายบาย
อันเนี้ย โซดา โซดา โซดาเปล่าๆ